คลิปนี้จะมาสอนวงจรไฟฟ้ากระแสตรง โจทย์ข้อนี้เขาให้หา I0 หา V0 I0 ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R 2 โอห์ม V0 ก็คือแรงดันที่ตกค่อม R 8 โอห์ม มาดูวิธีทำ ข้อนี้เราจะใช้วิธีโหนด นะ กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออก หรือกระแสที่จุดรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 0 ถ้าเราใช้วิธีโหนด เราก็ต้องกำหนดโหนด มาดูนะข้อนี้มีกี่โหนด สังเกตข้างบน ดูนิ้วที่พี่ลาก สังเกตมันผ่าน R ไหม ไม่ผ่าน มันผ่านแหล่งจ่ายไหม ไม่ผ่าน แสดงว่าที่พี่ลากเนี่ยมันคือจุดเดียวกัน แสดงว่าข้างบนมี1โหนดแล้ว และสังเกตข้างล่างก็เหมือนกัน อีก1โหนดมี2โหนด ข้างล่างเราจะให้มันเป็นกาว ข้างบนเราจะให้มันชื่อโหนด V เนี่ยจุดเดียวกัน เราจะให้ชื่อว่าโหนด V เราจะมาหา V ที่โหนด V สังเกตนะที่โหนด V เนี่ยมันมีกี่ทาง 1 2 3 4 มี4ทาง ทีนี้สังเกตโจทย์ข้อนี้มันเป็นแหล่งจ่ายไม่อิสระ มันเป็นแหล่งจ่ายที่ถูกควบคุม ทุกครั้งที่เราเจอแหล่งจ่ายไม่อิสระ เราต้องหาตัวควบคุมมันก่อน เพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายตรงนี้ถูกควบคุมด้วยกระแส I0 แสดงว่าเราจะต้องไปหา I0 ก่อน I0 อยู่ตรงนี้ I0 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ I เท่ากับ V ส่วน R กระแสตรงนี้ เท่ากับแรงดัน แรงดันก็คืออะไร ก็คือ V I ตัวนี้เท่ากับ V ส่วน R ซึ่ง R มีค่าเท่ากับ 2 กระแสตรงนี้เท่ากับแรงดันที่ตกค่อม R 2 โอห์ม ก็คือแรงดัน V แล้วก็หารด้วย R คือหารด้วย 2 เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อนาคตเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน จากนั้นมาดูต่อที่โหนด V ที่โหนด V มีกี่ทาง 1 2 3 4 มี 4 ทางมี 4 ทาง พี่จะสมมุติให้มันวิ่งออกอย่างเดียว พี่จะสมมุติให้กระแสวิ่งออกอย่างเดียว ออกออกออก จริงๆจะให้วิ่งเข้าวิ่งออกก็ได้แล้วแต่เรา แต่พี่จะให้มันวิ่งออกอย่างเดียว ให้มันวิ่งออกจากโหนด V ออกมาทางนี้ ทางนี้ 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 เพราะฉะนั้นมาดูเส้นทางแรกวิ่งออก แล้วสังเกตเจอแรงจ่ายกระแส แรงจ่ายกระแสมันวิ่งอะไร วิ่งเข้า มันสวนทางกับที่เราสมมุติ เพราะฉะนั้นถ้ามันสวนทาง มันจะได้เครื่องหมายลบ เราจะได้ลบ6กระแสที่จุดเนี้ยรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ0อันแรกวิ่งสวนที่เราสมมุติเลยเป็นลบ กระแสเส้นทางนี้ กระแสก็เท่ากับ V ส่วน V ส่วน R แล้วมาดูเส้นทางที่3เจอแรงจ่ายกระแส ถ้าเจอแรงจ่ายกระแส เอาค่าตรงนั้นมาใส่ได้เลย แล้วสังเกตทิศทาง มันวิ่งลง ทิศทางมันเป็นทิศทางเดียวกับที่เราสมมุติวิ่งออกจากโหนด V ทิศทางเดียวกันก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวก I 0ส่วน4แล้วก็มาทางนี้ กระแสเท่ากับ V ส่วน R V ก็คือโหนด V แล้วก็ส่วนด้วย R ก็คือส่วนด้วย8เท่ากับ0กระแสที่จุดรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับ0เราสมมุติมันวิ่งออกอย่างเดียวออกออกออก อันนี้วิ่งสวนเลยติดอะไรเลยติดลบทุกครั้งที่เราเจอแหล่งจ่ายไม่อิสระ เราจะต้องหาตัวควบคุมมันก่อน อย่างข้อนี้เราเจอแหล่งจ่ายไม่อิสระ เราก็ต้องไปหา I0 ก่อนว่า I0 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วค่อยมาตั้งโหนด แทนค่า i 0ป่ะ i 0ตรงนี้หาไว้ยัง i 0หาไว้แล้ว เท่ากับ v ส่วน2เอามาแทน ลบ6บวก v ส่วน2บวก พี่ขยับ4มาข้างหน้ากลายเป็น1ส่วน4เดี๋ยวพี่เขียนไว้ในกระดาษทดนะ i 0ส่วน4เขียนอีกแบบหนึ่งได้1ส่วน4คูณกับ i 0แบบนี้ มีค่าเท่ากัน แล้วจากตรงนี้มาดูตรงนี้1ส่วน4 i 0คือเท่าไหร่ แทนค่ามา i 0มีค่าเท่ากับ v ส่วน2แบบนี้ สีส้มตัวนี้ ก็คืออะไร สีส้มตัวนี้ ก็คือตัวนี้ เห็นปะ1ส่วน4แล้วก็สีส้มก็คือ i 0พี่เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี โอเค i 0ใช่ไหมสีส้ม i 0แล้วก็เปลี่ยนเป็น v ส่วน2แบบนี้ แล้วก็บวกด้วย v ส่วน8เท่ากับ0ค่อยๆจัดรูปใจเย็นพี่ค่อยๆทำนะ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน กลายเป็น v ส่วน8บวกด้วย v ส่วน8เท่ากับ0 2กับ8คอรนอคือเท่าไหร่ มา2กับ8หารสั้น เอาแม่2หาร เอา2ไปหารเหลือ1เอา2ไปหารเหลือ4ตามหลักการนะ ต้องหารจนกว่าจะเหลือ1ทั้งหมด เอา4ไปหารใช่ไหม1อ่ะชักลงมา เอา4ไปหาร4ก็ได้1แล้วก็จับเลขข้างหน้าคูณกัน2คูณ4กลายเป็น8คอรนอเท่ากับ2คูณ4หมายความว่า เราจะทำตัวส่วนให้เป็น8ให้หมด ก็ได้ หรือเราจะเอาเลข8เนี่ย คูณตลอด เอา8คูณตลอดง่ายกว่า ทำตัวส่วนให้มันหายไป เอาเลข8เนี่ยคูณตลอด คูณทั้ง4ก้อน8 6 48เอา8คูณ จินตนาการนะ8อยู่ตรงนี้2ไปตัด8เหลือ4 เอา8คูณตัด8เหลือ V เอา8คูณทั้ง4ก้อนเนี่ย คูณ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 เลขตัดได้ตัดเอา8ไปคูณ8ตัด8เหลือ V 4V บวก V บวก V เอาเลขข้างหน้าบวกกัน4บวก1บวก1 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6V ย้ายลบ48มาเป็นบวก48ย้ายข้างให้เหลือแต่ V ย้าย6คูณอยู่ย้ายลงมาหาร6 8 48หน่วยเป็นโวลต์ เราได้แรงดัน V ตรงนี้ แสดงว่าแรงดัน V นี่มีค่าเท่ากับ8โวลต์ ครอบนี้ก็ได้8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 เนี่ยได้8โวลต์ เนี่ยแรงดัน V จุดตรงนี้ เทียบกับกาวนะเทียบกับกาวก็คือครอบนี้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 ได้8แสดงว่าเราจะได้ V0 V0 ตรงนี้ ที่มันคร่อม8โอห์มเนี่ย มันก็มีค่าเท่ากับ V จุดเดียวกัน V0 มีค่าเท่ากับ V V0 เลยมีค่าเท่ากับ8โวลต์ มีค่าเท่ากับ8โวลต์ ทีนี้เราจะหา I0 I เท่ากับ V ส่วนอะไร V ส่วน R V ส่วน R 2 โอห์ม สมมุตินะข้อนี้ I 0สมมุติเฉยๆนะสมมุติเฉยๆถ้า I 0วิ่งขึ้น I 0จะมีค่าเท่ากับ ถ้า I0 วิ่งขึ้น และสังเกต ความต้านทานตัวนี้ แรงดันที่ตกคร่อมรู้ และสังเกตนะ กาวเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง แสดงว่า V จะต้องติดอะไร ติดลบ เป็นลบ V ส่วนอะไร ส่วน R เหตุผลเพราะว่าวิ่งเข้าตรงเนี้ย แล้วขั้วตรงเนี้ย มันเป็นขั้วอะไร เป็นขั้วลบ เลยต้องเป็นลบ V สมมุติเฉยๆแต่อันนี้ มันวิ่งลง ขั้วบวกอยู่บน ขั้วลบอยู่ล่าง ตรงพอดี เพราะนั้นแทนค่า V คือเท่าไหร่ V ก็คือ 8 หารด้วย R 2 โอห์ม ก็คือหารด้วย 2 เท่ากับ 4 แอมป์ โอเค ได้คำตอบครบ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง อธิบายเพิ่มเติมนะ กระแส I0 ก็คือตัวนี้ I0 ก็คือ V ส่วนอะไร ส่วน 2 แล้วพี่บอกว่า พี่สมมุติให้มันวิ่งอะไรอย่างเดียว วิ่งออก วิ่งออก แสดงว่าอันนี้มันคือกระแสที่วิ่งอะไร วิ่งออก แสดงว่า กระแสตัวนี้ทิศทางเดียวกัน กับ I0 แสดงว่า I0 ก็มีค่าเท่ากับ V ส่วน2 I0 มีค่าเท่ากับ V ส่วน2อันนี้คือ I0 ลบ6คือตรงนี้ อันนี้คือ I0 อันนี้คือแหล่งจ่ายตรงนี้ อันนี้คือกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ โอเค เรียบร้อย